กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาอยู่ทุกแจทุกมุมเนาะอยู่ทุกหม่องของในประเทศและก็นอกประเทศเนาะเจ้าค่ะ และก็กราบสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งลาวนำเนาะเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเจ้าขาก่อนสิไปเบิ่งผลงานมื้อนี้เนาะเจ้าค่ะผู้ข้าก็ขอฝากหน่อยเด้อเจ้าค่ะ ขอฝากช่องพัชชาพาเพลินเด้อเจ้าค่ะ พัชชาพาเพลินพี่น้องเจ้าขาเป็นอีกช่องหนึงของผู้ข้าเนาะเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของผู้ข้าแต่ละมื้อแต่ละเวนเฮ็ดเวียกเฮ็ดการหยังแน่กินหยังได้หยังมากินกะสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะเจ้าค่ะก็ฝากเด้อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายผู้ใดที่ฮักแพงผู้ข้าฝากติดตามเด้อเจ้าค่ะ พัชชาพาเพลินเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเจ้าค่ะมื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังเนาะเจ้าค่ะ มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบเล็บครุฑสอดไส้ดอกบานไม่รู้โรยเจ้าค่ะกลีบเล็บครุฑสอดไส้ดอกบานไม่รู้โรยเนี่ยไปเฮ็ดหยังได้แน่เนาะพี่น้องเจ้าค่ะเอาไปเฮ็ดพานขันหมากเจ้าค่ะพานไหว้ครูเจ้าค่ะ กระทงเจ้าค่ะและการรวมไปถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือว่าประดับบายศรีเนาะเจ้าค่ะ ลักษณะกลีบเล็บครุฑนี่เนาะเล็บครุฑที่ผู้ข้าสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้นี่ทางลาวค่อยเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหลายต่อหลายคนบ่ว่าสิเป็นช่อง YouTube หรือว่าใน TikTok เนาะเขาเจ้านิยมเฮ็ดแนวนี้เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนะพี่น้องเจ้าขา มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเจ้าค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือดอกบานไม่รู้โรยเด้อเจ้าค่ะเพราะเราสิสอดไส้ดอกบานไม่รู้โรยจะเป็นสีขาวสีชมพูหรือว่าสีม่วงก็ได้เนาะ หรือใครมีสีแดงก็ใส่สีแดงก็ได้เด้อเจ้าค่ะ ว่าสิหาซื้อมาปลูกไว้อยู่พี่น้องดอกบานไม่รู้โรยสีแดงค่ะ ฉีกใบตองความกว้างประมาณสองนิ้วเด้อเจ้าค่ะ พอเราได้ใบตองครบแล้วเนาะ หลังจากนั้นเราก็พับเข้าแนวนี้เจ้าค่ะ อันนี้ก็พับทบเข้าเป็นกีบผักกาด้วยเจ้าค่ะพับเข้าแนวนี้คือกีบผักกา หลังจากนั้นใช้ดอกบานไม่รู้โรยวางลงไปเลยจ้า แล้วก็ฮุบเข้าแนวนี้นี่ เอาดอกลงมาให้สุดเลยอันนี้ก็ฮุบเข้า หักเข้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เสมอกันเจ้าค่ะ ม้อยฝั่งหนึ่งต่ำม้อยฝั่งหนึ่งสูงก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นใช้แม็กแม็กไว้เลย เจียนด้านข้างออกให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ใบตองอีกแผ่นหนึ่งมาเจ้าค่ะพับเข้าคือกันเจ้าค่ะ ก็วางซ้อนลงไป เฮาเสร็จเป็นคล้ายๆเล็บครุฑซ้อนนะพี่น้องเจ้าค่ะ โอ้ยใบตองน้อยโพดต้องใส่ใบตองใหญ่กว่านี้ ความกว้างใบตองให้กว้างกว่าอันแรกเลยเจ้าค่ะ อันแรกนี้ประมาณสองนิ้ว อันที่สองกับประมาณสามนิ้วเลยพี่น้องเจ้าค่ะ ทับคือกันกับอันแรกทุกอย่างเลยจ้า ให้มันดูใหญ่ขึ้นนิดนึง อันนี้มาวางทับลงไปจ้า เป็นอย่างจังเฮ็ดแบบนี้สองชั้น เพราะว่าให้มันมีมิติและก็เพิ่มความสวยงามเนาะเจ้าค่ะ สำหรับเราเอาไปตกแต่งปากพานขันหมากเนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ มันสิได้เลี้ยมันสิได้ไซส์กีบนี้น้อยลง ถ้าเฮ็ดใหญ่ ถ้าเฮ็ดน้อยก็สิได้ใช้กีบนี่หลาย เพื่อสิอ้อมปากพานนะมันก็ต้องได้ใช้หลายชิ้นพี่น้องเจ้าขาเนาะ นี่ พอเราได้เป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องเจ้าขา ต่อไปให้เรามาเตรียมใบตองบัดนี้ เป็นใบตองอ่อนเด้อเจ้าค่ะ ผู้ค้าเลือกใช้เป็นใบตองอ่อนกล้วยน้ำว้าเนาะพี่น้องเนาะ ไผมีกล้วยตานีก็ใช้เป็นกล้วยตานีเด้อเจ้าค่ะ ความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ ฉีกออกมาเลย นี่ ฉีกใบตองออกมาแล้วก็ห่อบัดนี้พี่น้องเจ้าค่ะ เวลาห่อเนี่ยขยับลงมานิดนึง บ่ให้ไกลอันนี้หลาย ให้ยับลงมาอีกหน่อยนึง เพราะว่าใบตองทั้งข้างเขาเจียนออก แต่ทางใต้เหลือไว้เฮาบ่ได้เจียนเด้อ ชัดบ่บุรูปก็ได้ หลังจากนั้นก็เริ่มพับลงมาเลยเจ้าค่ะ ถ้าพับลงมามันก็จะปิดแม็กลูกแม็กพอดีพี่น้องเจ้าค่ะ หรือไผอยากเอายับขึ้นมาครับพี่ก็ได้เด้อ แต่ผู้ค้าสิโซลายของใบตอง ผู้ค้าก็เลยบ่ได้เอายับขึ้นไปเทิงหลายเนาะ แล้วแต่ชอบเลยเจ้าค่ะ ประมาณสามอันแล้วก็แม็ก นี่พี่น้อง เฮาก็สิได้กลีบเล็บครุฑสอดไส้ดอกบานไม่รู้โรยเนาะ เอาไปประดับพานบายศรีพานขันหมากเจ้าค่ะ ตกแต่งเป็นขอบพานเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนอาจสิคิดบ่ออกเด้พี่น้อง เนี่ย อันนี้สมมุติพานแล้วก็โฟมเนาะ เฮาก็เอามาเรียงเนาะนี่ จนอ้อมพานเลยพี่น้อง มันจะสวยงามและก็โดดเด่นเนาะเจ้าค่ะ ลองเปียใหม่พี่น้อง เปียใหม่เอายับขึ้นมาจนชิดเลยสิงามกว่า เมื่อกี้นี่มันเบิ่งยาวๆไปแนวไหนบ่ฮู้ผู้ค้าก็เลยมาเปียใหม่เนาะ เปียเอายับขึ้นมาหน่อยนึง มันสิงามกว่ากันนะผู้ค้าว่าเมื่อกี้มันเบิ่งไปยาวๆเกินไป เนี่ยประมาณนี้พี่น้อง เขาเปียแค่สามอันพอบ่ต้องเปียหลายเนาะ มันจะดูสวยกว่าดูสง่ากว่าเมื่อกี้พี่น้องเจ้าขาเนาะ เอาเบิ่งอีกจักอันพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็สิไปแบบเร็วๆเด้ออันที่สองก็ได้ก็สิบ่ได้อธิบายหยังหลายเพราะว่าอธิบายไปแล้วเนาะอันแรกก็ได้บ่เข้าใจกับพี่น้องก็ไปรีเบิ่งเอาเด้อเจ้าค่ะ อันนี้แหละเอิ้นกลีบเล็บครุฑถ้าพับลงมาแนวนี้ซื่อๆนี่กลีบเล็บครุฑอันแรกผ่านไปอันที่สองบาดนี้ อันที่สองจิกใบตองให้ใหญ่กว่ากันเนี่ยจักหน่อยส่ำฝ่ามือนี่แหละพี่น้องเจ้าขาเอาอันที่หนึ่งที่เราเฮ็ดแล้วมาซ้อนเข้าไปลดหลั่นลงมานิดนึงบ่ต้องโผล่ขึ้นไปสูงหักข้างขวาเข้ามาหักข้างซ้ายเข้ามาใส่เป็นลักษณะแบบนี้เนาะแม็กเจียนด้านข้างออกเศษใบตองที่เลยออกมาเกินออกมาใส่ใบตองใส่ใบตองอ่อนมาเปียก็หวังว่าคลิปนี้พี่น้องก็สิได้ความรู้บ่มากก็น้อยพี่น้องเจ้าขาจากคลิปวิดีโอนี้เนาะเจ้าค่ะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆและผู้ข้าอยากนำมาฝากมาต้อนพี่น้องเจ้าค่ะเนาะก็บ่ได้มีหยังมากมายพี่น้องเจ้าค่ะหลายๆคนก็อาจสิเป็นแล้วเนาะแต่หลายๆคนก็ยังบ่เป็นเนาะพี่น้องเจ้าค่ะผู้ใดที่เป็นและเบิ่งคลิปอยู่ก็เบิ่งให้จบหน่อยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ <laughs> เบิ่งให้จบให้ผู้ข้าเนี่ยพี่น้องมีหยังก็คอมเมนต์มาเว้าคุยกันได้เด้อเจ้าค่ะอยากแนะนำให้ผู้ข้าเฮ็ดหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาได้เจ้าค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเจ้าขาผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขางามบ่เจ้าค่ะกลีบเล็บครุฑสอดใส้ดอกบานไม่รู้โรยเนาะเจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะสวัสดีจ้า